เอ้าทำไมไม่
อ้าวสวัสดีค่ะ ก็ยังไม่มีคนเข้ามาเลยเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเริ่มเข้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กมาช้าหน่อยเพราะว่ากะจะมาสัก9 โมงก็มา10 โมงแต่ว่าไม่ได้แจ้งเวลาล่วงหน้านะคะ ขอโทษด้วยเพราะว่าตอนนี้ยังจัดเวลาของตัวเองไม่ค่อยจะได้เลยสวัสดีค่ะ มาคุยกันหน่อยนะคะ ก็ ปกติ วันๆก็ไม่ค่อยว่าง ก็จะจัดเวลาแต่จัดเวลายังไม่ได้นะคะ บางคนก็บอกว่าให้ป้ากิ๊กแจ้งล่วงหน้าหน่อยจะได้เข้ามาดู ป้ากิ๊กก็กลัวจะ แบบแจ้งแล้วก็ทำไม่ได้อย่างที่แจ้งไปก็เลยยังไม่ได้แจ้งนะคะ
เก้าโมง
เอากี่โมง
9 โมงเช้า
<laughs> ลูกบอกว่าต่อไปนะให้นัดแฟนคลับเลย9 โมงเช้านะคะ9 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์ แต่วันพุธนี่ กะว่าน่าจะเป็นสัก เย็นๆเพราะว่าคนไปทำงานเนาะ เป็นวันอาทิตย์ใน9 โมงเช้าเอาสวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดีกัน มาหลายคนละโอเคนะคะ เป็นไงปลูกผักกันบ้างหรือยังอากาศเย็นๆ <laughs> ป้ากิ๊กไลฟ์สด <laughs> ก็อยากคุยกับแฟนคลับเนาะไม่ค่อยจะมีเวลาได้คุยกันเวลาทำคลิปก็ทำ 7-8 นาทีหมดละจะคุยอะไรก็ไม่ได้ สวัสดีค่ะ ใบลีลาวดีทำปุ๋ยได้ไหมคะอ๋อใบลีลาวดีไม่แต่ป้ากิ๊กไม่เห็นว่าเขามีธาตุอาหารอะไรแต่ว่า ถ้าเราเอามา ผสมกับตัวอื่นบ้างนะคะก็จะกลายเป็นอินทรีย์วัตถุก็คงใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าหลักๆนะก็ขอให้เป็น เอาใบกระถินใบฉำฉาใบอะไรที่มีธาตุไนโตรเจนมาผสมสักหน่อยหรือว่าถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะใช้ได้แต่ว่าใส่ขี้วัวเข้าไปเยอะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะเอามากันหลายคนแล้วนะคะ หนาวไหมคะเริ่มอากาศเย็นแล้วค่ะป้ากิ๊กก็ใส่ผ้าติดคอนิดหน่อยคล้ายๆกับว่า แม้อากาศเย็นหน้าหนาวนะคะถ้าเป็นหวัดเนี่ยก็ กลัวอยู่อย่างเดียวอะเป็นหวัดหรือเป็นโควิดอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้ประสาทหลอนค่ะ ประสาทหลอนละต้องระวังตัวเองมากๆ ที่อื่นไม่ทราบว่า มีโควิดระบาดมั่งหรือเปล่านะคะแต่เชียงใหม่เนี่ยมันหมุนเวียนอยู่รอบๆเลยค่ะ ปลูกผักค่ะที่บ้านทำสวนและปลูกผลไม้รวมค่ะโอ้สุดยอดค่ะ ได้กินทั้งผักทั้งผลไม้เลยเนาะ ป้ากิ๊กก็มีอยู่แค่2-3อย่าง ติดตามตลอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ฮัลโหลวันนี้มาจากไหนเอ่ย วันนี้ผมได้ปลูกสวรสครับป้าโอ้สุดยอดป้าได้สวรสพันธุ์ใหม่พันธุ์ไทยนงมาว่าจะเอามาเพาะ เพราะช่วงนี้สวรสที่เชียงใหม่ออกเยอะค่ะแล้วก็หวานอร่อยมากเลยกะว่าจะเอามาเพาะเอาเมล็ดเข้ามาเพาะเอาต้น ช้าหน่อยแต่ว่า เขามีรากแก้วเนาะเราก็จะได้อยู่ กับสวรสสวรสก็จะได้อยู่กับเรานานๆเพราะว่ารากแก้วเนี่ยทำให้เขาตายช้า แต่ถ้ากิ่งตอนรากฝอยอะไรเงี้ยอายุก็จะไม่ค่อยยืนล้มง่าย แล้วก็ ทนรอสักหน่อยนึงนานไปหน่อยค่ะแต่ว่าดีนะคะ ถ้าใครซื้อสับปะรดลูกแก่ๆมาก็เอาเมล็ดนะมาเพาะทิ้งไว้งอกช้าค่ะแต่งอกนะคะ ช้ามากแต่ก็งอกค่ะ ได้ผลเพราะว่าป้ากิ๊กเพาะหลายครั้งละ ป้ากิ๊กติดตามตลอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะเคยดูใน YouTube อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลด้วยนะคะสุขภาพเยอะปทุมนี่แฟนคลับป้ากิ๊กเยอะนะคะแถวปทุม แถวปทุมแถวนนท์ค่ะเยอะมากสั่ง ต้นไม้ไปปลูกก็เยอะนะคะ ส่วนมากโพเจ็ดสีจะไปแถบนั้นหมดเลยค่ะอยู่นนทบุรีค่ะเห็นไหมคะนนทบุรีเยอะเลยขอบคุณป้ากิ๊กที่ให้ความรู้นะคะค่ะ ป้ากิ๊กให้ความรู้ กับแฟนคลับแฟนคลับก็เข้ามาดูเข้ามาติดตามก็ คืออาศัยซึ่งกันและกันนะคะ ก็ถือว่าแต่ละคน ก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าป้ากิ๊กก็รักแฟนคลับทุกๆคน แฟนคลับนี่สำคัญมากนะคะถ้าไม่มีแฟนคลับเราก็ทำช่องไม่ได้อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นแรงบันดาลใจอย่างสูงสุดเลยค่ะแฟนคลับเนี่ย ป้ากิ๊กว่า เหมือนกับ เป็นผู้ร่วมนะคะเป็นผู้ร่วมในการดำเนินชีวิตคนหนึ่งเพราะว่าเราทำคลิปขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากได้แฟนคลับอยากได้ผู้ติดตาม เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ใจนะคะเพราะฉะนั้นทุกคอมเมนต์ ตอบช้าบ้างเร็วบ้างบางทีก็ต้องรอหน่อยนะคะบางทีคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยค่ะบางทีก็ตอบไม่ทันค่ะ ใบกันเราทำไมคะ ใบกันเราทำ ไหมคะ ทำไมป้าไม่เข้าใจพิมพ์ บางทีไม่เข้าใจนะคะต้องพิมพ์ให้ชัดเจนหน่อย ว่าใบอะไรค่ะ ถ้าสมมุติว่าตอบไม่ทันนะคะก็คอมเมนต์มาที่ช่องของป้ากิ๊กก็แล้วกันช่องป้ากิ๊กทำสวนนะคะ อันนั้นช้าเร็วก็ตอบจนหมด คุณลุงช่วยตอบ วันเป็นร้อยสองร้อยก็ตอบหมดค่ะ คือเราให้ความสำคัญทุกๆคนเท่าๆกันนะคะ รักทุกคนค่ะ เป็นไงคะที่อื่นอากาศหนาวหรือยังเริ่มเย็นหรือยัง ที่เชียงใหม่เช้าๆไม่ต้องเช้านะคะ แค่ดึกๆ เดี๋ยวนี้กลางคืนแทบจะไม่ต้องเปิดแอร์แล้วค่ะ ดึกๆก็เย็นละ อยู่กรุงเทพอยู่ตลอดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ชื่นใจค่ะ ระยองหนาวแล้วครับโอ้พอกับเชียงใหม่เลย เชียงใหม่ก็เย็นแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้ากิ๊กปลูกผักสลัดแล้วไม่โตเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ หมั่นบำรุงกันแล้วกัน ถ้าไม่โตแล้วก็ให้สังเกตด้วยเขาชอบแดดนะคะ ให้เอาออกแดด แล้วก็ดูที่ดินด้วย ถ้าดินบางทีดินแฉะเกินไปก็ไม่โต ชอบดินระบายน้ำได้ดีๆ ต้นไหนไม่โตป้ากิ๊กไปดูมันแฉะค่ะ ต้องเปลี่ยนดินให้เขา ผมอยู่ขอนแก่นครับป้าโอ้โหขอนแก่นติดกับบ้านเกิดป้ากิ๊กเลย จังหวัดเลยค่ะ อยู่ขอนแก่นขอนแก่นเจริญมากเลยเมืองใหญ่ ผมอยู่อ๋อแฟนคลับจากเชียงใหม่ค่ะ ใกล้กัน <laughs> อันนี้ใกล้กันแต่ว่าเหมือนอยู่ไกลนะคะ โควิดระบาดที่ไปหากันไม่ได้เลย <laughs> ยังไม่หนาวครับอ๋อบางที่ก็ยังไม่หนาวค่ะ อากาศก็ยังร้อนอยู่แต่ว่าที่เชียงใหม่ได้กลางวันก็ร้อนนะคะ กลางวันนี่แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย เดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดเสร็จป้ากิ๊กเตรียมจะไปทำบุญเห็นไหมป้ากิ๊กใส่เสื้อขาวป้ากิ๊กจะไปทำบุญละเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะคะ นัดลูกๆไว้ทุกคน แล้วก็ จะไปทำบุญวัดป่ากันค่ะ <coughs> เห็นไหมอากาศเย็นๆ อากาศเย็นป้ากิ๊กก็เริ่มจะมีไอกลางคืนก็ไอ กลัวอย่างเดียวค่ะ ไอ ไออากาศเย็นไม่เป็นไร กลัวไอ กลัวโควิดค่ะ กลัวมากๆ <coughs> ลูกเขาบอกว่าแม่ประสาทหลอนแล้ว มากลัวอะไรตอนนี้มันระบาดอยู่ตลอดเลย มันรู้สึกกลัวค่ะ เพราะว่า มันมาใกล้ตัวมากแล้ว กลัว สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ปากช่องอากาศหนาวลมแรงอ๋ออย่างนี้ละหน้าหนาว ทำตะกร้าพี่เลี้ยงให้ต้นหอมค่ะ รากงอกไม่ถึงมะพร้าวสับ รากงอกไม่ถึงหรือว่าไปถึง อ๋อ ไปถึงมะพร้าวสับด้วยค่ะ อ๋อโอเคนะคะเขาก็จะได้รับความชื้นเขาก็งามค่ะ ต้นหอมก็ดีเอาไปวางไว้ ข้างบนแดดร้อนจัดแต่ข้างล่าง รากเขาติด กับมะพร้าวเขาก็ให้ความเย็นได้ ดูดอาหาร ดูดน้ำ ก็ให้ปุ๋ยไปด้วยกันแล้วกันนะคะ <coughs> แล้วป้ากิ๊กไอแล้วเริ่มไอแล้ว ไม่ได้ต้องรีบหายาแล้วค่ะ เมื่อคืนรู้สึกว่าอากาศเย็นแล้วก็คันคอ บอกคุณลุงให้ปิดหน้าต่างดีๆ แต่แอร์ก็ไม่ได้เปิดแล้วเพราะว่า มันดึกๆเย็นมากๆเลยค่ะ เย็นจัดเลย เช้าก็ยังเย็นเนี่ยเช้ามาป้ากิ๊กก็ใส่ผ้าพันคอไว้เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไอเมื่อคืนเนี่ย ที่อื่นเป็นไงคะแต่ว่าคนอื่นก็คงไม่เป็นอะไรเนาะสุขภาพแข็งแรงกันดีแต่ว่าป้ากิ๊กเริ่มอายุมากแล้วก็พยายามนะคะ พยายามกินผักสดผัก ปลอดสารพิษของเรานี่แหละที่ปลูกกินนี่แหละเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงนะคะ ผักที่อื่นไม่จำเป็นจะไม่ซื้อเด็ดขาดนอกจากผักพื้นเมืองซื้อได้นะคะ ผักปลัง ผักกูดผักน้ำที่เขาเก็บมาจากป่า ผักตามธรรมชาติอันนั้นซื้อมากินได้แต่ถ้าผักที่ปลูกเนี่ยถ้าไม่จำเป็นควรหลีกเลี่ยงนะคะสารตกค้างมันอันตรายจริงๆค่ะ คนเป็นมะเร็งกันเยอะ เยอะมากๆเลย เดี๋ยวโผล่ตรงนั้นโผล่ตรงนี้ ญาติป้ากิ๊กก็เป็นมะเร็งแล้วก็เพื่อนของ คุณลุง เนี่ย ก็ได้เสียชีวิตไปจากมะเร็งนี่แหละมะเร็งกันเยอะแล้วก็เป็นกันหลายคนช่วงเนี้ย ป้ากิ๊กว่ามาจากอาหารการกินเนาะถ้าเรากินอาหารที่ปลอดภัย ร่างกายเราก็จะดี ปลูก ผัก ที่ สามารถที่จะขับสารพิษได้นะคะเอาไว้กิน พวกจิงจูฉ่ายนะปั่นน้ำกิน ก็ว่าดีท็อกได้ดีมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาค่ะ วันนี้เขาไม่รู้นะอาจจะไม่รู้ว่าป้ากิ๊กมาไลฟ์สดก็เลยไม่ค่อยได้ดูกัน แต่ว่าอยู่บ้านบางทีก็อาจจะยังไม่ตื่นนะคะ เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์อาจจะสบายสบายนอนพักผ่อนกันเพราะไม่ได้แจ้งล่วงหน้าจริงๆค่ะ ถ้าวันหยุดป้ากิ๊กว่า บอกลูกว่าน่าจะเป็นตอนเย็นแต่ก็บอกตอนเช้าดีกว่า ป้ากิ๊กว่าเช้าๆได้บางทีคนเขาก็อยากนอนพักผ่อนเนาะ ออกมาก็ ลุกขึ้นมาก็ ต้องมาหานู่นหานี่ทำเหมือนกับวันไปทำงานไม่ค่อยได้พักผ่อนอย่างเงี้ย ก็ไม่ว่ากันนะคะใครว่างก็เข้ามาดูกันแล้วกันค่ะอนุโมทนาบุญกับป้ากิ๊กด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะ อ๋อ อนุโมทนาบุญใครเนาะ อ๋อ น้อง เดี๋ยวป้ากิ๊กเอาบุญมาฝากกันแล้วกันนะคะ เตรียมยังไม่ได้ไปซื้อของเลยค่ะไลฟ์สดเสร็จก็เตรียมจะไปซื้อของไปทำบุญกันละถวายสังฆทานสักหน่อยหนึ่ง ก็จะขึ้นไปวัดบนดอย ที่คนไม่พลุกพล่าน ทำบุญแล้วจิตใจจะได้สบายเนาะ อนาคตข้างหน้าไม่รู้จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ขอให้เราได้ทำบุญไม่ได้ทำบาปก็แล้วกัน เราไม่ทำบาปไม่เบียดเบียนคนอื่นก็โอเคแล้วนะคะ สวัสดีครับป้ากิ๊กสวัสดีครับป้ากิ๊กค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ หนูอยู่นครปฐมค่ะป้าหนาวลมพัดแรงมากค่ะโอ้แสดงว่าลมหนาวมาทุกที่แล้วล่ะ เนี่ยป้ากิ๊กก็ยังคันคอยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ มีใครอะไรจะถามจะคุยไหมคะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะ เริ่มจะปลูกผักกันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ผักทุกอย่างที่จะเริ่มปลูกนะมันก็ผ่านการปลูกมาหมดแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าติดขัดตรงไหนขัดข้องตรงไหนก็คอมเมนต์มาที่ช่องของป้ากิ๊กกันแล้วกันนะคะ ช่องป้ากิ๊กทำสวนค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์ทิ้งๆไว้เดี๋ยวก็ป้ากิ๊กก็จะตอบไปกันแล้วกัน อยากไปเที่ยวเหนือจังเลย <laughs> เหนืออากาศเย็นมากแล้วค่ะมาสถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะนะคะ บนดอยถ้ามาก็ไม่ต้องอยู่ในเมืองออกนอกพื้นที่เลยค่ะ น้ำพุร้อนสันกำแพงแม่กำปอง หรือไม่ก็ขึ้นดอยนะคะ มันมีหลายที่หลายจุดเยอะมากๆค่ะ ที่เที่ยวเชียงใหม่เนี่ย เยอะมาก สวัสดีค่ะป้ากิ๊กสวัสดีค่ะ ดอยไหนคะ อ๋อ แต่ป้ากิ๊กไปดอยตรงข้างหลังหลังหมู่บ้านแม่โจ้นะคะ หลังมหาลัยแม่โจ้เป็นวัดพระแท่นบนดอยป้ากิ๊กก็ไปมาหลายครั้งแล้ว แต่คุณลุงว่าจะไปวัดใกล้ๆ แต่ป้ากิ๊กไม่อยากไปวัดใกล้ก็อยากห่างออกไปสักนิดนึงไหนๆจะไปแล้วก็ขอเที่ยวหน่อย เพราะจะขึ้นไปบนวัดพระแท่นที่อยู่บนดอย ก็ทุกคนก็ยังไม่ได้ตกลงกันแหละแต่ป้ากิ๊กก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ ไปเตรียมชุดสังฆทานก่อน ปกติก็ใส่ชุดทำสวนเห็นไหมคะเออวันนี้ได้แต่งตัวสวยหน่อยเนี่ยเห็นไหม แต่งตัวสวยหน่อย ข้างล่างก็เป็นลายสวยดอกไม้จะไปโชว์ทั้งหน่อยทำบุญนะคะ <laughs> ป้ากิ๊กก็ทำแต่สวนเนาะก็อยากจะสวยเหมือนคนอื่นเหมือนกันค่ะคุณลุงเอาใบอะไรมาให้ละ บอกผักเหลืองการให้ปุ๋ยผัก อยากให้บอกแฟนคลับคุณลุงบ่นจังเลยแฟนคลับผักเหลืองทั้งนั้นเลย บอกหน่อยสิว่าทำยังไง ผักเหลืองก็คือ ธาตุอาหารไม่เพียงพอนะคะ ครั้งแรกที่เราเพาะต้นกล้าให้แข็งแรงก่อนป้ากิ๊กบอกไว้ก่อนถ้าต้นกล้าไม่แข็งแรงนะคะ ก็จะโตช้า ถ้าสมมติว่าเราจะเพาะต้นกล้าให้แข็งแรงก็คือปรุงดินเพาะต้นกล้าให้ดีๆ และเวลาต้นกล้านะคะ เวลาโผล่ขึ้นมาพ้นดิน ออกแดดตอนเช้าๆอย่างนี้เลยค่ะ จะแข็งแรงดีมาก จะไม่ยืดไม่ยาวจะสั้นจะคอหด แล้วก็ต้นอ้วนนะคะพอต้นอ้วนใบแข็งแรงค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้จนเขาแข็งแรงดี มีใบจริง 3-4 ใบก็แยกปลูก อันนี้ก็ไป ลดเลยนะคะ อย่างกวางตุ้งฮ่องเต้ปะกิ๊กนะตอนนี้3-4 วันไปพรวดพรวดเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้อาหารดีได้ปุ๋ยดีเนาะ คุยกันไปบ้างตอบทันบ้างไม่ทันบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวถ้านั่งปะกิ๊กเจอก็อาจจะค่อยๆตอบไปคอมเมนต์โผล่ขึ้นมาเมื่อไหร่ค่อยๆตอบไปคุยกันไปด้วยเนาะ แล้วก็สลัดนะคะ ป้ากิ๊กเพาะไป เอาออกแดดไม่ทันมันยืด เพราะว่าป้ากิ๊กลืมค่ะ เพาะไว้แล้วก็ครอบไว้ มานึกได้3 วันผ่านไปตายแล้วตะเถนไปเปิดดูคอยาวเป็นเปรตแล้วค่ะ ป้ากิ๊กก็เอาไปใส่แดดไม่โตค่ะ ไม่โตเสียเวลาก็เลยเพาะใหม่ละพอเพาะใหม่ทีนี้ใส่ใจเลยค่ะ พอพ้นดินปุ๊บออกตากแดดตอนนี้ต้นอ้วนใบกลมสวย นะคะสำคัญนะคะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดเนี่ย สำคัญมากๆ ถ้าต้นเขาโตเขาอวบเขาสวยคอสั้นนะคะเขาไปได้ดีค่ะ อยากไปเที่ยวเหนือจังเลยอ้าวโควิดหมดแล้วค่อยมา หรือว่าถ้าจะมาก็ต้องขึ้นดอยแล้วช่วงเนี้ย แต่ว่าเชียงใหม่นะคะ สวยมากๆนะคะ สถานที่ต่างๆเนี่ยยอมรับเลย ป้ากิ๊กนี่ไม่ใช่คนเชียงใหม่ แต่ก็มาหลงมนเชียงใหม่ ครั้งแรกที่คุณลุงย้ายมาเนาะป้ากิ๊กอยู่ราชบุรีค่ะ คุณลุงเป็นทหารช่างย้ายมาแล้วก็ป้ากิ๊กก็มาเที่ยวหา พอมาเจอเขาสวยนะบรรยากาศสวย ก็เลยย้ายติดตามมานะคะ ย้ายติดตามมาอยู่เชียงใหม่ แล้วก็มาสอนอยู่ที่อนุบาลเชียงใหม่ ปีเดียวค่ะ ปีเดียวลาออกเลย <laughs> อยากมีชีวิตที่เป็นส่วนตัวค่ะ ลาออกเลย มาเปิดร้านอาหาร เนี่ยถ้าใครอยากทำร้านอาหารโควิดหมดทำร้านอาหารแนวอาหารอีสานนะคะโทรมาหาป้ากิ๊กได้นะ ลุงใส่กางเกงอะไรปั่นจักรยานครับ ป้าใส่กางเกงจักรยานนั่นแหละค่ะ ชุดปั่นจักรยานนั่นแหละ เราก็ ไปซื้อมาที่ร้านเขาขายอุปกรณ์ ตอนนี้ช่วงหลังๆนี่ลุงยังไม่ค่อยได้ปั่นเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ปั่น เพราะว่า ช่วงนั้นแกปวดหลังแกก็เลยหยุด แล้วก็ยังไม่ได้ปั่น รอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ที่จะได้มีโอกาสไปปั่นจักรยานอีก ก็ทุกคนก็อยากให้ออกกำลังกายนั่นแหละจะได้แข็งแรงเนาะ โอ้สมัยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ไปอยู่จังหวัดเลยพักหนึ่งคุณลุงปั่นจนผอมผอมมากเลย น้ำหนักลงหุ่นเพรียวไขมันหน้าท้องไม่มีเลยค่ะ พอกลับมาอยู่เชียงใหม่ ตอนนี้ก็ โอ้ มีเนื้อมีหนังอ้วนท้วนขึ้นมาเหมือนเดิม ไม่ได้ปั่นไกลเนาะ ใครอยากหุ่นดีปั่นจักรยานนะคะ วันละหลายกิโลเนี่ย หุ่นดีแน่นอนค่ะ แต่ป้ากิ๊กไม่เอาอีกคนหนึ่งไม่ปั่น เพราะว่าป้ากิ๊กกลัวล้ม <laughs> มีเครื่องออกกำลังก็ไปซื้อไม่อยากปั่นจักรยานหมาไล่กัดคุณลุง โดนมาอยู่เชียงใหม่โดนหมากัด2 รอบ3 รอบไปฉีดยาปั่นจักรยานนี่แหละค่ะสำคัญหมาไล่กัด ก็เลย มาซื้อเครื่องออกกำลังที่เป็นสายพาน เดินหลังบ้านอยู่หลังบ้านกัน เดินไปเดินมาเบื่ออีกละ ตอนนี้ก็ <laughs> ซื้อมาทิ้งไว้ก็ปล่อยทิ้งไว้ ทุกคนก็ไม่ค่อยจะมีเวลา อย่างป้ากิ๊กนะคนอื่นพอมีเวลาป้ากิ๊กนะเวลาจำกัดมากๆเลยค่ะ เวลาป้ากิ๊กถ้าจะตีตารางป้ากิ๊กอยากตีตารางออกมาเลยเวลาของป้ากิ๊กป้ากิ๊กต้องดูแลหลานด้วยนะคะ ดูแลหลานชายอายุ จะ7 ขวบละมกราเนี่ย ต้องดูแลเขาเรื่องการบ้านเพราะเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเนาะ เขาก็ไปรับเอาการบ้านมาจากโรงเรียนแล้วก็มาสอนอยู่ที่บ้านพาเขาทำการบ้าน ก็เยอะเหมือนกันละค่ะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ไปส่งครั้งหนึ่งไปส่งทุกวันจันทร์ อย่างพรุ่งนี้ก็ต้องเอางานไปส่งแล้วแล้วก็ไปรับมาใหม่ ใครมีลูกหลานอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ต้องช่วยกันนะคะ ถ้าเราไม่สอนก็ไม่มีใครสอนให้ละ เหมือนเด็กไม่ได้เรียนหนังสือนั่นแหละค่ะ ก็ต้องช่วยๆกัน โควิดระบาดเนี่ย ทำให้การดำเนินชีวิตของแต่ละคนนะเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ ทุกอย่างเลย สวัสดีค่ะ ขอเป็น FC คนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ FC จากออสเตรเลีย โอ้โห มาไกลเลยค่ะสวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ แดดเริ่มส่องมาละ เพราะว่าช่วงนี้ คนเข้ามาดูน้อย เวลาคงไม่เหมาะ จะจัดเวลาใหม่ไหม เวลาเนี้ย วันหยุดบางคนก็อาจจะยังไม่ตื่น แต่เราได้นัดเวลาไปแล้ว9 โมงจะจัดเวลาใหม่ไหม ที่จริงนะ เป็นช่วงเย็นน่าจะดีเนาะช่วงเย็นนี่คนว่างดีจังเลย เปลี่ยนเวลาไหมลูก เอาเป็นช่วงเย็นดีกว่า กลางวันก็เตรียมทำอาหารทำอะไรไว้เนาะ มีผักอะไรที่ป้ากิ๊กไม่เคยปลูกบ้างคะ <laughs> รู้สึกจะผ่านมาหมดหายังไม่เจอเลยค่ะ เวลาป้ากิ๊กไปดูซองผักจากร้านค้าตามไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดหรือว่า ร้านเกษตร ป้ากิ๊กไปยืนมองแล้วของป้ากิ๊กมีหมดทุกอย่างเลยค่ะ เต็มบ้านเลย ไม่รู้จะไปซื้ออะไรเวลาไปยืนดู ผมอายุ22 ปีครับป้า22 ปีก็ปลูกผักได้ ป้าแก่แล้วก็ยังปลูกผักนะอายุยังเล็กยังน้อยนะคะ ก็นับว่าถ้า22 ปีนะปลูกผักกินได้ก็โอเคเลยเป็นผู้ชายด้วยเนาะ สุดยอดเลยค่ะ ถ้าไม่ปลูกผักก็ปลูกผักกินนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปลูกไม้ประดับไม้ใบอะไรขายก็ได้นะคะ เราจะได้รักการปลูก ไม่ว่าจะปลูกผักปลูกไม้ประดับไม้ดอกไม้อะไรขอให้ปลูกต้นไม้เถอะค่ะชีวิตสดใสนะคะ ปลูกไม่ว่าปลูกอะไรป้ากิ๊กก็ไม่ใช่ว่าจะปลูกผักอย่างเดียวนะ ต้นไม้ทุกชนิด ถ้ามันสวยป้ากิ๊กเอามาปลูกหมดละไม้แขวนนี่ก็เต็มเลยค่ะ แล้วป้ากิ๊กเคยดู YouTube คนอื่นนะ ต้นอะไรป้ากิ๊กมีหมดในสวนเนี่ย <laughs> เพิ่งดูคลิปตัดผักชีเลยช่วงไหน อยู่เลยคะอ๋ออ๋อดีแล้วค่ะ ดูแล้วก็ลองทำตามผักชีจะได้แตกกิ่งก้านสาขาแตกยอดให้เรากินใหม่เนาะ อ๋ออันนี้จากไหนนะดูไม่ทัน เดี๋ยวค่อยๆดูไปแล้วกันนะคะ อ๋อเป็นคนกรุงเทพมาซื้อสวนปลูกต้นไม้ อ๋อ ป้ากิ๊กอ่านไม่ทันเดี๋ยวนะคะ ค่อยๆดูไป อ๋อ บางคนไม่เคยปลูก มาดูคลิปป้ากิ๊กปลูกผักเป็น ก็ดีใจด้วยนะคะ ป้ากิ๊กไปเที่ยวตลาดนัดไปเจอแฟนคลับค่ะ ตลาดนัดเชียงใหม่น่ะ เขาคุยเรื่องปลูกฟักทองป้ากิ๊กก็ถามเขาเนาะ แล้วก็ถามป้ากิ๊กว่าที่บ้านป้าปลูกเยอะไหมป้ากิ๊กบอกปลูกนิดเดียวป้าทำคลิป อ้าวคลิปป้าชื่ออะไรอ่ะ เขาบอกว่าป้ากิ๊กทำสวนอ้าตายแล้วนี่เหรอป้ากิ๊กทำสวนนะผมดูประจำเลย จนผมปลูกผักชีเก่งแล้วป้า ปลูกกินเป็นแปลงยาวเฟื้อยเลย ทีแรกผมปลูกไม่เป็นละผมมาดูป้านี่แหละ <laughs> ไปเดินตลาดนัดไปเจอแฟนคลับเชียงใหม่ก็เยอะนะคะ ที่อยู่เชียงใหม่ก็โทรมาเรื่อยละค่ะ บางทีก็ไลน์มาหากันมั่งอะไรมั่งแต่ว่าเนื่องจากโควิด บางคนอยากมาเที่ยวหาป้ากิ๊กบอกอย่าเพิ่งมาเลยโควิดระบาดอยู่ เข้าเข้าออกออกตอนนี้เราก็พูดกันตรงๆเนี่ยเนาะ กลัวเหมือนกันค่ะ ยังกลัวอยู่ ถ้าติดคนหนึ่งแล้วก็ทั้งบ้านเลยค่ะ ต้องไปเก็บตัวละ ป้ากิ๊กก็ ถ่ายคลิปไม่ได้ละ หายจากจอไปเลยละ เพราะว่า ถ้าระบาดนี่ต้องเก็บตัวกันหมดทั้งบ้านอะ วันนี้ก็ พอสมควรแล้วนะคะ โทรศัพท์มาก็ขอสวัสดีแฟนคลับก่อนกันแล้วกัน เดี๋ยวป้ากิ๊กจะไปทำบุญค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล